สวัสดีครับ อยู่กับโตมอนนะครับ โตมอนจากช่อง The Blue Man Official นะครับผม วันนี้นะครับโตมอนจะมา Reaction เพลงรักใครไม่เป็นนะครับ ทุกคนครับถือว่าโตมอนอ่ะไม่ค่อยได้ฟังเพลงแรป ไม่ค่อยแบบเปิดฟังเองอ่ะ เพราะว่าเราไม่ใช่ไม่ชอบนะ แต่ว่าเราฟังเพลงลูกทุ่งมากกว่าแบบหลายๆแนวเนาะทีเนี้ยเราเลยเห็นแบบเพลงใหม่มาแรง ซึ่งเป็นเพลงรักใครไม่เป็น อันนี้เป็นคนร้องเป็นเอ่อ ซี ไนน์ ถูกไหม ซี ไนน์ Cruise เอฟ ที ทู เค SARAN Prod by Mark Pola ตัวมันนะถูกไหมเออ โอเคครับทุกคน ไม่รอช้าเนาะ คือเราก็อยากลองฟังอะไรใหม่ๆบ้างนะครับทุกคน มา Reaction เพลง รักใครไม่เป็น ขออนุญาตใส่หูฟังอีกข้างหนึ่งนะครับ First impression กองไฟ สูบบุหรี่ แบดมาก วิดีโอออกแนวแบดแบดเนาะ ว้าว
Yeah, yeah,
ขอเปิด
yeah, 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 yeah. I'm glad to see you smile จนแทบไม่อยากให้ใครได้เห็น เธอบอกเธอเป็นคนเดียวที่เข้าใจสิ่งที่ฉันเป็น ต่อให้ร้อนเธอก็เป็นคนทำให้หัวใจฉันเย็น มากกว่าร้อยที่ให้เธอไปและมากกว่าล้านเปอร์เซ็นต์ใครมันจะไปคิดว่าเธอจะทำน้ำตากระเด็น
อืม
แต่ว่าเรื่องอะไรแบบนี้มันก็ไม่ใช่ประเด็น กูเล่นเหตุตั้งแต่สิบสี่
อ่า
I feel like Jaden. Why girl you lie to me you lie every day.
Yeah สรุปว่าเรื่องทั้งหมดมัน fake 'Cause I don't give a shit now เพราะเรื่องของเราทั้งสองแค่จินตนาการเสมือนหัวใจถูกเนรเทศออก I feel so levitate now ไม่คิดว่าเธอจะร้ายยิ่งกว่าซาตานเธอคงจะคิดว่าผมคนนี้มันไม่ขนาดนั้นสินายมันควรจะอยู่กับที่ไม่ควรเป็นภาระ ตอนอยู่กับเธอก็เอาแต่เมาเลยไม่ได้ตามงาน รักใครไม่เป็น I got a curse more than Zaza เลิกอยู่คนเดียวว่าตุ๊กตาที่ให้ไปกอดซะ เธอเคยกระซิบไปฟังที่หูว่าเธอเป็นของฉัน ตอนอยู่กับเธอมันโลกหนึ่งใบมันกำลังบอกรักเธออยากให้พูดมีเป็นล้านนี่แค่วอร์มนะ
เหมือนผู้ชายสองคนกำลังร้อง เพลง
I pray to God มองไปบนฟ้าก็มีแต่หมอกควันยังคงศรัทธากับคำว่ารักสุดท้ายก็หลอกกันเธอมีอะไรจะพูดอีกไหมเธอก็แค่บอกมา
ถ่ายทอดอารมณ์กันถูกไหมครับ
ข้อความที่อยากจะมอบไปให้คือคำว่าบอกลา
ซาตาน ศาสนาคริสต์ มีไม้กางเขน หืม เอ้ยเผาทำไมอ่ะ ร้ายกาจจังเลยอ่ะ
Yeah, yeah,
เหมือนเพลงกำลังพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่เขา บอกว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นซาตาน
แต่มีแค่เรื่องของเราอีกเรื่อง ได้แต่บอกกับเพื่อน All my brother ถามว่ามึงโอเคไหม เลยหันไปถามมันเธอจะจำกันได้หรือเปล่า กูจะรอจนฟ้าสว่างเธอเหมือนกับสาที่กูเสพไป คงภาวนากับฟ้ากับฝนให้เธอไม่เป็นไข้ส่งคำว่ารักไปราวกับฝนแล้วเธอจะเห็นไหม
แบดมากทุกคน
Yeah เพื่อนบอกมึงลืมมันไปดีกว่า เก็บไปคิดมันก็ลำบาก อีกไม่ช้ามันคงจะฟ้าสว่าง
นี่ก็ใกล้เช้า ฉันกำลังมึน เปิดหน้าต่างตอนที่คิดคำหนึ่งบอกเอาไว้สักวันมันโลกจะพาเราโคจรอ่ะกลับมาพบกันสักวันหนึ่งกลับไปดูโพสต์ที่อยู่ในความทรงจำคีบสโมกตอนที่ปากอมควันฝากไอ้ความคิดถึงของฉันได้ผ่านบนใจฉันว่าลึกๆในใจเธอรู้เรามีบางอย่างตรงกันและชีวิตฉันดำดิ่งมาไสยศาสตร์มนต์ดำพูดอะไรไปเธอก็ไม่อยากทนฟังพื้นดินหรือท้องฟ้ามันก็มีอาจลงทันแต่เราก็ผิดทั้งหมดที่เกิดที่ตรงของฉันเป็นคนทำขอให้เธอนั้นได้ทำตามจุดประสงค์ขอให้ชีวิตเธอมีความสุขผสมอ่ะขอให้ทุกอย่างนั้นมันดีและมันจะดีกว่าในตอนอยู่กับผมยี่
คนนี้คือ SARAN ถูกไหมครับ น่าจะใช่
มีแค่เรื่องของเราอีกเรื่อง ได้แต่บอกกับเพื่อน All my brother ถามว่ามึงโอเคไหม เลยหันไปถามมันเธอจะจำกันได้หรือเปล่า รอจนฟ้าสว่างเธอเหมือนสาที่กูเสพไป
เผาเกรียมเลยเหรอ
ผมภาวนากับฟ้ากับฝนให้เธอไม่เป็นไข้ส่งคำว่ารักไปราวกับฝนแล้วเธอจะเห็นไหม
โหดร้ายมาก
เพื่อนบอกมึงลืมมันไปดีกว่า เก็บไปคิดมันก็ลำบาก อีกไม่ช้ามันคงจะฟ้าสว่าง
ว้าว ชอบท่อนนี้จังเลย โอเคทุกคน เพลงรักใครไม่เป็น เราชอบ Mood and Tone แล้วก็ เนื้อหา เพราะว่า เนื้อเพลงอ่ะมันมันถ่ายทอดออกมาแบบชัดมากว่าเขากำลัง เล่าถึง ผู้หญิงคนนี้อยู่ อืม ถูกไหมเออ คือผู้ชายสองคนอ่ะสามคนแบบเขากำลังเปรียบเปรยอุปมา ว่าผู้หญิงคนเนี้ยเป็นซาตาน แบบ แล้วผู้ชายก็เหมือนแบบ ปลอบกันถูกไหม ว่าแบบเออผู้หญิงคนนี้แบบ มาทำลายหัวใจเออเปรียบผู้หญิงคนนี้เป็นซาตาน แต่สุดท้ายรู้ไหมทุกคน สุดท้ายอ่ะ ทั้งเพลงนะเรากำลังแบบ mood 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 เพลงมันมาประมาณว่าเออแบบกูเจ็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 บมากอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายท่อนสุดท้ายอ่ะ ที่ชอบอ่ะที่บอกไปเมื่อกี้มันบอกว่าอีกไม่นานเดี๋ยวก็ฟ้าสว่างฟ้าสางสักอย่าง คือจบแล้วแบบ ที่แบบพูดมาตั้งเยอะตั้งแยะแบบพรรณนาโวหารมาแบบเออสุดท้ายเขาก็บอกว่า อีกไม่นาน ก็ฟ้าสว่าง คำว่าฟ้าสว่างมันมันตีความ ได้ก็คืออีกไม่นานเดี๋ยวก็เช้าแล้ว อืม เริ่มต้นใหม่ นะครับ ถือว่าเป็นการเปิดโลกเนาะเพราะว่า โตมอนก็ ไม่ค่อยได้ฟังเพลงแนวแนวแรปถูกไหมครับ แนวนี้สักเท่าไหร่ แต่ว่าเพราะว่าคิดว่าตัวเองอ่ะฟังไม่ทันแล้วก็คิดว่า ไม่เข้าใจเออ แต่สุดท้ายก็เราก็เข้าใจเนาะ อาจจะเคยได้ยินชื่อนักร้อง อยู่บ้างสรันอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะเคยได้ยินชื่อแต่เราจำหน้าไม่ได้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนเออ ก็ นะครับ วิดีโอนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวทุกคนถ้าอยากให้โตมอน react อะไรอ่ะคือเมนเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วนะครับผม ฝากช่อง The Bookman Channel ไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะบ๊ายบาย